คลิปนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาตะลุยโค้ด HTML ที่ใช้ในการสร้างตารางขึ้นมา ซึ่งผมก็ขอออกตัวไว้ก่อนเลยดีกว่าครับว่าตารางเนี่ยมันต้องมีแท็กซ้อนกันเยอะอยู่ครับ แต่ว่าคุณผู้ชมก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะเริ่มต้นเขียนโค้ดให้คุณผู้ชมดูครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกราฟิกที่ผมสร้างขึ้นมาก่อนดีกว่า ว่าตารางเนี่ยมันมีแนวคิดแล้วก็มันมีวิธีการสร้างยังไงบ้าง ไปดูที่กราฟิกเท่ๆกันเลยครับผม โดยไอตัวตารางเนี่ยมันเริ่มต้นที่จุดเดียวกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตารางไหนก็ตามแต่ ก็คือการใช้แท็กที่ชื่อว่า table โดยเริ่มต้นที่จุดนี้เสร็จแล้วครับ ก็มีคำถามต่อครับ เอ้า แล้วจะใส่แถว แล้วจะใส่ช่อง หรือว่าจะใส่อะไรยังไงต่อใช่ไหม ผมจะขอแนะนำตามนี้ครับ ตามสเต็ปเลย มีสูตรตรงนี้แล้วครับ table แล้วเราก็ไปต่อกันที่การเลือกตัวละคร ซึ่งตัวละครสำคัญ 3 ตัวต่อมาครับ มันคือตัวละครที่ใช้ในการกำหนดพื้นที่ของตาราง อย่างที่ผมบอกครับ มันมี 3 ตัวใช่ไหม มี th ครับ อันนี้คือส่วนหัวของตาราง แล้วก็มี tbody ครับ อันนี้คือส่วนตัวของตาราง ที่ใช้ในการใส่ข้อมูลต่างๆของเราเนอะ ข้อมูลที่ 1 ข้อมูลที่ 2 ข้อมูลที่ 3 แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยครับ ก็คือตารางเนี่ยมันจะมี tfoot ซึ่งตัว tfoot นี่ก็เป็นหางตารางเนอะ มีหัวก็ต้องมีหางแล้วก็กินกลางตลอดตัว แล้วต่อไปเลยครับ หลังจากที่เรากำหนดพื้นที่หัวตัวหางเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำการใส่แถวตารางต่อ ซึ่งในตัวแถวตารางเนี่ยมันมีชื่อว่า tr tr นี่ก็จะมี 2 ประเภทนะครับ คือ tr ที่ใช้ในการเก็บ th แล้วก็เก็บ td ใช่ไหม โดยไอ้ตัว th กับ td เนี่ยแหละครับ มันคือช่องของตาราง อันนี้คือคำตอบสุดท้ายของเราแล้ว แต่ว่าความแตกต่างมันก็จะมีอยู่นะครับ คือตัว th เนี่ยมันเหมาะกับการใช้เป็นหัวตารางครับ ให้ตัวอักษรเนี่ยมันดูมีความหนา ส่วนตัว td ตัวนี้ครับ มันเป็นช่องตารางที่ใช้ในการเก็บข้อความแบบธรรมดาเนอะเป็นข้อมูลของเรา ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเริ่มต้นการใช้งานให้คุณผู้ชมดูเลยดีกว่า สมมุติว่าผมมีโจทย์อย่างนี้ครับ โจทย์ที่ผมต้องใส่ข้อมูลไปในตารางก่อนใช่ไหม ซึ่งข้อมูลของผมครับ มันก็ต้องไปอยู่ใน tbody มันเป็นข้อมูลที่จะมีอันที่ 1 อันที่ 2 อันที่ 3 ต่อไปได้เรื่อยๆเนาะ ผมก็แค่ copy ตัว tbody ครับ เข้ามาวางข้างใน table โอเค แท็กมันก็จะซ้อนกันอย่างนี้นะ ทีนี้หลังจากที่ผมวางตัว tbody ไปแล้วครับ ผมก็ต้องไปเอาแถวตาราง แล้วก็ช่องตารางมาวางต่อใช่ไหม ผมก็เลือกที่จะใช้เป็นตัวนี้ครับ เป็นตัว tr ของ td ผมก็ copy อันนี้มาครับ เป็น tr ที่มี td ทั้งหมด 3 อัน copy แล้วก็เอามาวางข้างใน tbody ผมก็จะได้หน้าตาของตารางขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับ อันนี้มันคือแถวหนึ่งที่มีช่องทั้งหมด 3 ช่องใช่ไหม ถ้าเกิดผมอยากจะเพิ่มข้อมูลครับ ผมก็ต้องทำการ copy ตัว tr ครับ ที่เก็บตัว td ไว้ ซึ่งมันก็จะอยู่ข้างใน tbody เหมือนเดิมนะ แต่ผมแค่จะ copy อันนี้มาครับ ลากลงมา มันก็จะเป็นตารางในแถวที่ 2 แล้วครับ เนี่ยแหละครับหลักการที่ใช้ในการสร้างตารางขึ้นมา ทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมจำภาพจำอันนี้ดีๆนะ เพราะว่าต่อไปครับ ผมจะไปเขียนโค้ด HTML ตามสเต็ปนี้เลย อันนี้ก็เริ่มต้นตามสูตรเลยนะครับ ก็คือผมต้องไปเขียนแท็กแรกก่อน ก็คือแท็กที่ชื่อว่า table แล้วข้างใน table ครับ มันต้องมีตัว tbody ใช่ไหมตามภาพเมื่อกี้ก็มี tbody ซึ่งตอนนี้เราก็พร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะใส่แถว ผมก็ใส่ไปเลยเป็นแถวแรกก็คือ tr ซึ่ง tr ของผมผมจะมีช่องสักกี่ช่องดี ผมจะใส่ข้อมูลเป็นรองเท้าของผมใช่ไหม ผมก็มี td ไปก่อนครับสัก 3 ช่อง ใส่เตรียมไว้ก่อน td td แล้วก็ td ซึ่งตัวแรกครับเป็นข้อมูลของตัวเลขเนาะเป็นลำดับของรองเท้า ผมก็ใส่ไปครับว่า 01 แล้วก็ตัวต่อไปครับเป็นชื่อของรองเท้าผมเนาะผมจะใส่เป็นรองเท้าอันนี้ครับรองเท้าคู่แรก เป็นรองเท้าที่ชื่อว่า Converse All Star แล้วก็อันสุดท้ายครับ อันนี้เป็นเรื่องของหมายเหตุละกัน ผมก็ใส่ไปคอมเมนต์สั้นๆไปครับ เป็นคอมเมนต์ว่าอยากใส่ Converse และเข้าไปเตะหน้าโกล โอเค มีตัว O อันนี้มันตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็นตัว O ตัวเล็ก ทีนี้ถ้าเกิดผมลอง refresh ที่หน้าเว็บของผมดูครับ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง มันก็จะมีตารางนี้ขึ้นมา แต่ว่าหน้าตาของตารางตอนนี้มันแปลกๆใช่ไหม เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปทำการตกแต่งมันเลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปตกแต่งแบบชั่วคราวให้มันก่อนนะครับ ใส่เป็นผู้รักษาการไปครับ เพราะว่าผมจะยังไม่ใส่ตัว css เต็มๆไปเนาะ แต่ว่าผมจะใส่เป็นสิ่งนี้ไปครับที่ชื่อว่า border เท่ากับ 1 อันนี้หมายความว่าตัวตารางนี้ครับ มันจะมีเส้นขอบ แต่ว่าผมบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะว่า วิธีนี้ผมไม่แนะนำ ถ้าเกิดจะใช้เป็นการชั่วคราวครับ เพื่อตรวจสอบการทำงานของตารางเนี่ย สามารถใช้ได้ครับ มันก็จะเกิดภาพนี้ขึ้นมา ที่ผมจะบอกคือเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช้วิธีการตกแต่งตารางแบบนี้กันแล้วครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าทำตามนะ อันนี้ผมแค่ลองให้คุณผู้ชมเห็นภาพก่อนเฉยๆ เวลาทำจริงก็ใช้ css ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิป part 2แล้วกัน ทีนี้ต่อไปเลยครับ ตอนนี้เรามีตารางในแถวแรกแล้วใช่ไหมมี 3 ช่อง เพราะฉะนั้นผมจะสามารถเพิ่มแถวต่อไปได้ครับ step ก็ง่ายๆเลยครับ ก็คือ copy tr ตัวนี้ มาวางไว้ข้างในตัว tbody เหมือนเดิม ทีนี้รองเท้าคู่ที่ 2 ของผมครับ มันเป็นรองเท้าของ Nike ใช่ปะแต่เป็นรองเท้าวิ่งเนาะ เป็น Nike Air Zoom Pegasus รุ่นที่ 35 ซึ่งตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนหมายเหตุด้วยครับ เป็นอยากใส่ Nike และเข้าไป ไม่เข้าไปเตะ อันนี้มารองเท้าวิ่งเว้ย ต้องเข้าไปวิ่งหน้าบอ โอเคมี 2 คู่แล้วเนาะ ผมเอาอีกสักคู่ดีกว่า เป็นรองเท้าคู่ที่ 3 ผมครับ ผมก็ Copy แล้วก็วางง่ายๆเลย เป็น 03 รองเท้าคู่นี้ของผมก็เป็นรองเท้าวิ่งเหมือนกัน ผมซื้อมา 2 คู่เนอะตอนนั้นมันลดราคา อันนี้ก็เป็น Adidas Ultra Boost ปี 2019 ซึ่งตัวนี้สมมุติว่าผมไม่ใส่อะไรลงไปใน TD ตัวที่ 3 แล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าตารางของผมเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงเนอะ refresh โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้หน้าตาของตารางออกมาเป็นประมาณนี้ คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าทุกแถวเนี่ยมันมีข้อมูลกันหมดเลย ยกเว้นแถวสุดท้ายครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใส่อะไรลงไปในตัว TD มันก็ยังเป็นช่องอยู่ครับ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นช่องว่างแบบนี้ หลังจากที่มีตัวตารางตรงกลางแล้วนะครับ ต่อไปครับผมก็จะไปใส่เป็นหัวตารางแล้วก็หางตาราง ซึ่งหัวตารางเนี่ยผมจะเอาเขามาทำหน้าที่ตรงนี้ครับ เป็นตัวข้อความเป็นหัวข้อใช่ไหม แล้วก็หางตารางครับ ผมจะใช้เป็นตัวสรุปว่าผมมีรองเท้าทั้งหมดกี่คู่ เดี๋ยวเริ่มต้นจากตัวหัวตารางก่อนครับ ถ้าเกิดผมจะใส่เป็นหัวตารางเนอะ step ก็ไม่มีอะไรมากครับ เมื่อกี้ผมเลือกเป็นตัว t-body แต่คราวนี้ผมจะเอาเป็น t-head เข้ามาวางไว้ข้างใน table แล้วต่อไปก็ตามสูตรเลยครับ ผมก็ไป copy tr ซึ่งผมจะเลือกเป็น tr ของ th ละกัน เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นข้อความแบบขนาดใหญ่ครับ เอ้ยไม่ใช่ขนาดใหญ่ มันจะเป็นตัวข้อความแบบหนา ผมก็ copy ตัวนี้มา แล้วก็วางไว้ใน t head ซึ่งตัว t foot เนี่ย ผมก็ไม่ต้องลากให้คุณผู้ชมดูเนอะ step มันก็จะเหมือนกัน เดี๋ยวไปเขียนโค้ดกันเลยดีกว่าครับผม โดยเริ่มจากตัว t head ก่อนนะครับ ผมก็จะวาง t head ไว้ข้างบนนี้ t head แล้วข้างใน t head ครับก็ตามสูตรเลยก็คือมี tr ได้เหมือนกัน แต่ว่า t ที่อยู่ข้างใน tr ตัวนี้ครับ มันไม่ใช่ td มันเป็น th ตัวอักษรมันก็จะหนานะครับ ซึ่งตัวนี้ตัวแรกผมจะใส่เป็นลำดับที่ ไม่ใช่ลำดับลำอะไรหรอกลำดับที่เอาลบไม่ออกอีกเวนลบไปดีดิลูกพิมพ์ใหม่ก็ได้วะลำดับ แค่นี้แหละเฉยแล้วต่อไปครับ th ตัวต่อไป ผมก็ใส่เป็นตัวอะไรเนี่ย เป็นชื่อรองเท้าใช่ไหมตรงตัวไปเลยครับ ชื่อรองเท้า แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ อันนี้ผมจะใส่ให้จำนวนตัว th เนี่ย มันเท่ากับ td ของ tr ข้างในนี้แต่ละอันเนอะมันมี td แต่ละอันไว้ 3 ตัวใช่ไหม th ของผมครับ มันก็ต้องมี 3 ตัว ให้จับคู่กันได้ th ตัวสุดท้ายครับ เป็นเรื่องของหมายเหตุ โอเค ตอนนี้ผมก็สร้าง th เสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ผมได้ครับ ตอนนี้ผมก็จะรับรู้แล้วครับว่า ข้อมูลแต่ละอันของผมเนี่ย มันคือข้อมูลอะไรบ้าง แล้วก็ต่อไปครับ ผมก็จะสร้างเป็นตัว tfoot ต่อเนอะผมก็สร้างไว้ที่ข้างล่าง tbody ตัวนี้ครับ เป็นตำแหน่งล่างสุดไปว่า tfoot แล้วที่สำคัญเลยครับ มันก็ตามสูตรข้างบนเลยเนอะมี tr ซึ่งตัว t foot อันนี้ผมจะเอาตัว th หรือว่า td มาใช้เดีย มันเป็นข้อมูลแต่ว่าเป็นข้อมูลที่ต้องเน้นหน่อยเนอะผมก็เอา th มาใช้ดีกว่า th ผมก็จะ copy th ตัวนี้ก่อนครับไปวางเป็น 3 ตัว ซึ่งถ้าเกิดผมดูที่หน้าตาครับ ผมอยากจะนับจำนวนข้อมูลของรองเท้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นในช่องที่ลำดับที่ครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่ข้อมูลอะไร ช่องหมายเหตุอันนี้ผมก็จะไม่ใส่ครับ ผมจะไปใส่ในช่องชื่อรองเท้าแล้วกัน โอเค ตามนี้เนาะ ผมก็ใส่ไปครับว่ามีรองเท้าทั้งหมด 3 คู่ 3 คู่ จะเว้นวรรคไหมวะเนี่ย โอเค แล้วถ้าเกิดผมเซฟครับ แล้วก็ลอง refresh ผมก็จะได้ผลลัพธ์ตารางของผมนะครับ ออกมาหน้าตาประมาณนี้ ทีนี้ก่อนที่จะจบนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นอะไรพิสดารให้คุณผู้ชมดูดีกว่า อันนี้ตอนแรกที่ผมดูนะครับ ผมก็ตลกตัวเองมากเลยว่าเฮ้ย มันคือการเต้น b-boy นี่หว่า เพราะว่าถ้าเกิดผม copy ตัวนี้ครับ copy t head แล้วก็ลบ แล้วก็เอาไปวางไว้ข้างล่างตัว t body แล้ว t head ไม่พอครับ ผมจะย้ายตัว t foot มาด้วย อันนี้เป็นเท้าเนอะ t head เป็นหัว t foot เป็นเท้าเป็นหาง ผมจะย้ายตัวเท้าตัวหางนี้ครับ มาวางไว้ข้างบน ทีนี้ผมอยากถามคุณผู้ชมเล่นๆครับ ว่าหน้าตาที่มันออกมาเนี่ย มันจะสลับหัวลงไปอยู่ข้างล่าง แล้วตัวเท้าตัวหางเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนไหม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ผลลัพธ์มันก็จะเหมือนเดิมครับ คือหัวเนี่ยมันก็อยู่ส่วนบนเหมือนเดิม ตัวหางเนี่ยมันก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมใช่ไหม ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะจัดเรียงโค้ดแบบนี้ครับ เป็นโค้ดแบบการเต้น b-boy ก็คือเอาหัวลงไปชิดพื้นเนี่ย มันก็ไม่ส่งผลอะไรกับตัวตารางครับ เพราะว่าตัว t head t body t foot เนี่ยหน้าที่ของเขาเลยครับ คือใช้ในการระบุตำแหน่ง ซึ่งแม้ว่าเราจะเล่นท่ายากสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเอา foot ไปตรงนี้ เอา head มาตรงนี้ก็ตามแต่เนี่ย ตำแหน่งทุกอย่างครับในตารางเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิม สำหรับในคลิปต่อไปครับ เราก็จะยังอยู่กับเรื่องของตารางเนอะซึ่งผมจะเอาตัวตารางนี้ครับมาทำการตกแต่งเพิ่มเติม อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้เลยครับ คือคำว่ารองเท้าทั้งหมด 3 คู่ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่องของชื่อรองเท้าใช่ไหม คือมันจะมีทางไหมในการเอาชื่อตรงนี้ครับรองเท้าทั้งหมด 3 คู่เนี่ยขยายออกมาอยู่ในช่องหมายเหตุด้วย ไม่งั้นถ้าเกิดมาอยู่ในช่องนี้นะครับ อาจจะมีคนสงสัยได้ครับว่า ผมมีรองเท้าที่ชื่อว่ารองเท้าทั้งหมด 3 คู่อยู่ด้วยเหรอ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ชมดูในคลิป part ต่อไปนะครับ ยังไงรอติดตามได้ในคลิปต่อไปเลยครับผม